เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีพบกับงูหายากระหว่างลาดตระเวนในป่าหินปูนเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 งูชนิดนี้เนี่ยไม่ใช่งูทั่วไปนะครับแต่เป็นงูสายพันธุ์งูหางแฮ่มกาญจน์ครับสัตว์ป่าเฉพาะถิ่นที่พบได้ในไทยเท่านั้นและเพิ่งถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายของไทยเมื่อไม่นานมานี้ด้วยครับการพบในครั้งนี้เนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันว่ายังมีประชากรชนิดนี้หลงเหลืออยู่ในธรรมชาติท่ามกลางแรงกดดันจากการลักลอบจับขายและสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย ไม่รู้จักงูหางแฮ่มกาญจน์เนี่ยไม่แปลกครับเดี๋ยวมารู้จักกันดีกว่าครับงูชนิดนี้เนี่ยมีลักษณะเด่นคือลำตัวเรียวหัวแยกจากคอชัดเจนตาโตสีของลำตัวเพศผู้จะเป็นสีเขียวขี้ม้าหรือสีเขียวเทาปนสีน้ำตาลครับมีลายซิกแซกพาดขวางลำตัวส่วนเพศเมียเนี่ยมีลำตัวสีน้ำตาลเทาอ่อนท้องสีครีมหางสั้นขนาดตัวโตเต็มที่เนี่ยจะยาวประมาณ 60-70 เซนติเมตรนะครับงูชนิดนี้เนี่ยมีพิษนะครับอยู่ในกลุ่มงูเขียวหางไหม้แต่ไม่จัดว่าเป็นงูพิษขั้นรุนแรงต่อมนุษย์ครับพิษของมันเนี่ยมีผลต่อระบบเลือดหากถูกกัดเนี่ยจะทำให้ปวดบวมและอักเสบได้ครับไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับแต่หากไม่รีบรักษาเนี่ยอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้เช่นกันนะ พูดได้เลยว่าการพบกับงูหางแฮ่มกาญจน์ในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่ยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์หายากอยู่ครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ยังพบกับร่องรอยของการลักลอบดักจับสัตว์ป่าในพื้นที่ใกล้เคียงอยู่เหมือนกันครับทำให้ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ว่างูแฮ่มกาญจน์จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยในตอนนี้ครับทำให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้ออกมาประกาศขึ้นบัญชีงูหางแฮ่มกาญจน์เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ 31 ทันทีห้ามล่าห้ามครอบครองห้ามค้าไม่งั้นมีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับได้เลยนะจ๊ะความพิเศษ special ที่สุดของงูหางแฮ่มกาญจน์ตัวนี้นะครับคือมันไม่ใช่งูทั่วไปที่จะพบได้ตามท้องทุ่งท้องนาหรือสวนหลังบ้านนะครับแต่เป็นสัตว์ป่าหายากที่มีเพียงไม่กี่จุดในประเทศเท่านั้นครับโดยเฉพาะที่จังหวัดกาญจนบุรีน่าจะเป็นแหล่งอาศัยหลักเลยก็เป็นไปได้ครับทำให้ชื่อของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามัญหรือทางวิทยาศาสตร์จึงเกี่ยวกับกาญจนบุรีนั่นเองครับแต่เรื่องที่น่าเศร้าคือปัจจุบันนะครับงูชนิดนี้ถูกล่าจนเกือบหมดจากธรรมชาติไปแล้วครับการลักลอบค้าเนี่ยไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายแต่เป็นการเร่งให้สัตว์สูญพันธุ์เร็วขึ้นนะครับเมื่อสัตว์หายไปป่าก็เสียสมดุลครับและอย่าคิดนะครับว่ามันไม่ส่งผลต่อมนุษย์เพราะเมื่อป่าไม่สมดุลผลกระทบก็ตามมาอย่างแน่นอนครับหยุดล่าหยุดซื้อช่วยกันดูแลสัตว์ป่ากันด้วยนะครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย